กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว Potato CH แล้ววันนี้อยู่กับ เกม Roblox กับ map ที่ชื่อว่า Fiction battleground เหตุผลที่ผมมาเล่นก็เพราะ กูติดอนิเมะเรื่องโอเค ตัวแรกที่เราจะมารีวิวก็คือ โอคารุน กูรีวิวแค่ตัว เดียวแหละเพราะไอ้คิดกูไม่มี โอเค เฮ้ย skill ที่หนึ่งก็จะเป็นพุ่งเข้าไปแล้วก็หมุนแล้วก็ มันไวกัน ที่หนึ่งก็จะเป็น หมุนเหยียบก็คือ พุ่งเข้าไปหมุนใส่แล้วก็เตะไปเลย โอเคแล้ว skill ที่สองก็จะเป็นขวานเตะคือการ เอาตีนเตะแล้วก็เอาเหยียบไปแล้วก็พุ่งไปแดนได้แบบนี้ นี่แบบนี้แบบนี้ โอเคแล้ว skill ที่สามก็คือ เอาหมัดต่อยเข้าไปแล้วก็พุ่งเข้าไป โอ้นี่เป็น โอเคนี่คือท่าต่อยแล้ว การต่อยสามครั้งแล้วก็เตะ มีกูแตะ คือต่อยต่อยเตะ นี่คือท่าแดนนะ การเอาขาไปก่อนแล้วก็อีก เพื่ออะไร แดนตอนกระโดดก็เหมือนเดิม ท่าแดนข้างหลัง เฮ้ย อะไรข้างหลังไม่แบบแดน แบบยังไงวะ แดนแบบปกติแล้วก็หมุนไง ปกติแล้วหมุน เพื่อ โอเคต่อไป skill สี่นั่นคือการพุ่งไปแล้วก็ ให้กดอธิบายยังไง มา นี่คือท่าพุ่งเข้าไปต่อย ตัวคิวตัวคิว นี่ อันนี้เตะ โคตรเท่เลย อันนี้อัปเปอร์คัต โคตรเท่ ทำแบบนี้ ได้เดี๋ยวสังเกตได้ เอ้า skill 4กูยังไม่ทันโอเคนี่คือ skill 4นะครับนี่ skill 4เป็น พุ่งเข้าไปแล้วก็หมุนตลบหัวแล้วก็ต่อยกลับมา ฮะ มาลอง โอ้ ไปไกลสะดุ โอเค skill 4นะครับก็จะเป็น พุ่งเข้าไปแล้วก็ตลบหลังบนหัวแล้วก็เอาตีนสไลด์กลับมาเตะนะครับ ตายไหม คือเดี๋ยวผมจะ combo ให้ดู ซึ่งผมว่า combo ไม่เป็นรู้บางคิดได้ไม่รู้เลย โอ้กดผิดอีก โอเค ลืมบอกไปเลยว่ามันมีทั้งหมด3 dummy โอ๊ย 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 มี dummy block ไปข้างหลัง ก็ dummy โจมตีแล้วก็ dummy ปกติ โอเค แล้วก็มีท่าเต้นด้วย ก็ประมาณนั้นแหละ มันมีลิขสิทธิ์ป่าวะ แล้วก็ท่าเต้นมีหลายท่าเต้นเลยแต่ โอเคนั่นแหละท่าหลายท่าเต้น โอเคมาดู combo กัน เดี๋ยวผม combo ให้ดูนะ เอ้า อะไร เอาโอเคมาแล้วก็มาดู ulti กันนะครับ หดหูว่ะ
すげえ、力が溢れてくるぜ。でもすげえ鬱。
โอเคอันนี้ก็จะเป็น skill หนึ่งนะครับซึ่งเป็นเคาน์เตอร์ เดี๋ยวว่า skill เดี๋ยวว่า ตายไปแล้ว นี่ เป็นตีโอ้ย ไม่ลงต่อยสวนกลับเลยแล้วก็ กับคอ ถึงไม่ถึงโม ตลกแตกไปดิ แล้วก็อันนี้ skill 2นะครับกรงเล็บ rampage การเดินแล้วก็เช็ดปากแล้วก็วิ่งแล้วก็ กรงเล็บ ก็ skill 3การโจมตีที่โหดร้ายครับการค่อยๆเดินแล้วก็ค่อยๆวิ่งวิ่งวิ่งไปแบบท่านารูโตะแล้วก็หมกมือก่อน เอา ไม่โดนเลย เอามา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  ดูดู
すげえ
หดหูว่า
力が溢れてくるぜ。
เพลงเขามันดี เพลงโคตรมันเลย มีสามการโจมตีที่โหดร้าย วิ่งวิ่งวิ่งไปแล้วมันเป็นเหมือนหมา ทีนี้ ไม่โดนเลยแล้วก็พายุพลคุณแบบ ไปเลยแล้วก็20 20 20ดอกจิกเอ้ยไม่ใช่ มันเหมือนตอนที่สู้กับ ดวงตาเนตรอะไรแบบ โอ้ มาดิมาดิ อุ้ย บักเฉย เกมบักโอ้โหซิ่งโคตรโคตรซิ่งโคตรเซ่อะ เดี๋ยวโอ้โหเกมบัก อ๋อหายหาย มา skill 3ใหม่ โอ้ย หดหูว่า
すげえ力が溢れてくるぜ。
skill 3 skill 3เอามาเอามาเอามา ไม่มันจะเป็นแบบนี้ โดนไม่ดีกระโหลกแตก ขาอะไรวะเนี่ย โอ้ย บล็อกอีกแล้วบล็อกอีกแล้ว ดู แล้วก็ skill 3ได้มาดูดูดู เอาไม่โดน เดี๋ยวบล็อกอะไรไม่รู้ โอ้ไม่มีแล้ว พายุคนเข็ม ไม่ โอ้โอ้โโอ้ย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  ติดต้นไม้ โอเคผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย